สวัสดีครับข่าวสั้นกันเนอร์ทอล์คประจำวันนี้ครับ12 กุมภาพันธ์ 2518 ครับผมคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับโอกาสในการลงสนามของนักเตะอาร์เซนอลที่มีการบาดเจ็บอย่างบูคาโยซาก้าแล้วก็เบนจามินไวท์ครับรายงานจากแคมป์ดูไบนะครับโดยนักข่าวจากฝั่งของเดอะซันก็ออกมาบอกว่าตอนนี้ทั้งเบนจามินไวท์ก็ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วแม้ว่ายังไม่ได้ซ้อมแบบ full เต็มที่ขนาดนั้นแต่การฟื้นฟูร่างกายนั้นทำได้ค่อนข้างดีนะครับแต่โอกาสในการที่มิเกลอาร์เตต้าจะเสี่ยงส่งเข้าลงเล่นในเกมสุดสัปดาห์นี้กับเลสเตอร์ซิตี้นั้นก็ยังมีความเป็นไปได้ไม่ค่อยมากนะครับโดยทัพปืนใหญ่ตอนนี้เนี่ยกำลังพักหนีหนาวอยู่ที่มินิแคมป์ที่ดูไบซึ่งก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมของทุกปีไปแล้วกับการจะเดินทางไป พักผ่อนผ่อนคลายหลังจากที่กรำศึกหนักกันมาตั้งแต่ครึ่งต้นฤดูกาลนะครับแต่ว่าการที่นักเตะอาร์เซนอลมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ร่างกายที่มันดีขึ้นก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะได้ลงมาช่วยทีมได้เลยหรือเปล่านะครับพวกเขาจะเดินทางกลับจากดูไบวันอังคารนี้นะครับแล้วก็เตรียมทีมเตรียมความพร้อมจะออกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์ที่จะถึงนะครับดังนั้นโอกาสที่ตัวของเบนจามินไวท์จะลงสนามนั้นก็ยังดูไม่ค่อยมีมากนักเพราะมิเกลอาร์เตต้าเองก็ไม่ต้องการจะเร่งแล้วก็ไม่ต้องการจะเสี่ยงเขาลงสนามนะครับในรายของบูคาโยซาก้าครับมีข่าวออกมาประมาณ2กระแสที่มีความแตกต่างกันนะครับกระแสแรกก็ออกมาบอกว่า ซาก้านั้นมีโอกาสจะลงเล่นให้กับอาร์เซนอลประมาณต้นเดือนมีนาคมซึ่งอาจจะเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในนัดแรกนะครับรวมไปถึงเกมที่ออกไปเยือนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่9มีนาคมซึ่ง จุดนี้ครับก็จะเป็นการคืนสนามที่เร็วมากๆของบูคาโยซาก้าแต่ล่าสุดนะครับตัวของ London Evening Standard ก็รายงานว่า อาร์เซนอลต้องการให้บูคาโยซาก้ากลับมาลงเล่นช่วยทีมประมาณต้นเดือนเมษายนซึ่งก็จะช้ากว่าที่ข่าวกระแสแรกรายงานไปประมาณ 2-3 สัปดาห์ด้วยกันนะครับเหตุผลแรกเลยก็คือว่าการบาดเจ็บของซาก้าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการที่อาร์เซนอลต้องระมัดระวังกับการจะส่งเข้าลงสนามเป็นอย่างมากเพราะถ้าหากว่า ลงมาเล่นตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมแล้วเกิดเจ็บขึ้นมาจะส่งผลกระทบต่อฤดูกาลที่เหลือของอาร์เซนอลทั้งหมดนะครับ2ก็คือ เกมของเดือนมีนาคมเกมสุดท้ายจะเตะกันในประมาณวันที่ 15-16 ซึ่งเป็นกลางเดือนแล้วจะหยุดพักให้กับทีมชาติได้เตะดังนั้น อาร์เซนอลอาจจะต้องอดใจรออีกนิดนึงเพื่อให้ร่างกายของซาก้านะครับกลับเข้าสู่ ฟื้นฟูอย่างเต็มตัวเพราะถ้าหากว่าลงเล่นในต้นเดือนแล้วทีมชาติอังกฤษบังเอิญไปเรียกน้องเข้ามาสู่แคมป์ทีมชาติอีกแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลกระทบต่อซาก้าในระยะยาวดังนั้นอาร์เซนอลเองก็ไม่ต้องการที่จะให้มีความสุ่มเสี่ยงประเภทนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะให้ตัวของซาก้านะครับกลับมาลงสนามให้กับอาร์เซนอลประมาณต้นเดือนเมษายนซึ่งเมื่อดูจากการที่อาร์เซนอลได้วางแผนเอาไว้แล้วนะครับพวกเขาคงจะต้อง ใช้ความแน่ใจที่สุดนะครับว่าช่วงเวลาที่สำคัญเหล่านี้นะครับควรที่จะให้นักเตะลงสนามในตอนไหนนะครับแต่ว่าต้องดูอีกทีว่าอาร์เซนอลจะมีนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บเพิ่มหรือเปล่าเพราะว่ารายงานล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของกาเบรียลมาติเนลลี่เนี่ยที่ต้องพักไปประมาณ 4-6 สัปดาห์เนี่ยมันก็จะยิงยาวแบบช่วงคาบเกี่ยวไปจนถึงกลางเดือนมีนาคม แล้วก็อาจจะกลายเป็นว่าตัวของมาร์ติเนลลี่นั้นจะกลับมาในต้นเดือนเมษายนนั่นเอง